สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ มื้อนี้ก็มานำกันกับเขยอีสานใต้เนาะเขยอีสานใต้เป็นคนไทย คำแก้วเป็นคนเว้าก็คือว่าคำแก้วสิมาเว้าแนวทางความฝันของ โตคำแก้วเองเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขเข้าอยู่เพราะว่าคำแก้วฝันว่านั่งรถไปแล้วไปจอดตรงหลักกิโลเนาะ ในหลักกิโลนั้นมีเลข179คำแก้วก็บอกให้ตัดเล่น1719 1771 1991เนาะเลขมันก็ออก91ก็ถือว่าเลขเข้าอยู่นะคะ สำหรับความฝันของโตคำเกียวอีกเองเนาะ ค่ะแล้วก็ ตั้งแต่เลขออกมาก็ยังไม่ฝันและทีนี้ก็คือเมื่อคืนก่อนเนาะ คำเกี่ยวก็เลยฝันก็เลยคิดว่าสิมาบอกให้ท่านผู้ชมฟัง อีกค่ะบาหาว่าเลขมันออกเนาะ ความฝันก็เป็นคือจังเก่าๆค่ะ ฝันคล้ายๆเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิเว้าให้ฟังค่ะว่าฝันว่าจังใดแน่ค่ะ ก็คือโตคำเกี่ยวนี่ฝันว่าขี่จักรยานคันหนึ่งเนาะค่ะกะจักรยานกะเก่า บ่เก่าบ่ใหม่นะคะจักรยานก็ โตคำเกี่ยวบ่เคยมีจักรยานนะคะอยู่บ้านก็บ่มีเนาะแต่ในฝันน่ะไม่รู้ไปเอาจักรยานที่ไหนเนาะค่ะมาขี่มาปั่น ปั่นไปกับปั่นขึ้นเนิน ขึ้นเนินขึ้นภูไปตามทางดับนี่แหละค่ะปั่นไปเรื่อยๆก็เมื่อยเมื่อยน้ำกับปั่นปั่นไปเรื่อยๆขึ้นเนิน ขึ้นเนินขึ้นบ่ไหวก็ลงเข็นแน่ขึ้นได้แล้วก็ปั่นแน่แต่ส่วนหลายสิปั่นเนาะปั่นปั่นไปเรื่อยๆปั่น จนไปฮอดบ้านเก่าห้องเก่า ที่คำเกี่ยวอยู่ที่ชลบุรีเนาะอีกแล้วค่ะงวดนั้นก็ฝันเห็นบ้านเก่าหลังนี้เนาะเลขก็ออกอันนี้ก็ฝันว่าปั่นไปที่บ้านเก่าหลังนั้นอีกแล้ว
อืม
ค่ะ ก็บ่รู้ว่า ไปจังใดมาจังใดไปทางไหนแต่มันไป ถึงบ้านหลังนั้นก็เลย
ไปโพอยู่บ้าน
ไปโผล่อยู่หน้าห้องเลยเนาะหน้าบ้านมันเป็นห้องแถวค่ะเป็นบ้านแถวเหมือนเท่าเฮาเนาะติดติดติดกันเนาะ
ครับ
วันนี้คำเกี่ยวก็จอดรถหน้าบ้านก็มีบ้านเลขที่อยู่เนาะ824เนาะค่ะก็ จะจอดจักรยานแล้วก็จะเดินเข้าไปในห้อง ข้างบ้านเขาถามว่า คำแก้วไปไสมาตั้งโดนบ่เห็นหน้าคิดฮอดเด้อบ่เห็นหน้ากันโดนเลยเนาะเขาก็ทักทายเนาะคำแก้วก็เลยว่าโอ๊ยคำแก้วไปอยู่บ้านหลายปีแล้วค่ะก็เลยว่าจังซี่ก็เลยย่างเข้าไปในห้อง ประตูห้องก็เปิดไว้เนาะพอย่างเข้าไปในห้องเนาะปกติในห้องนั่นเนาะบ้านหลังนั้นมันสิมีห้องนอนอยู่ข้างในห้องนึงแล้วก็เป็นครัวแต่ในความฝัน บ่มีห้องบ่มีหยังค่ะ เป็นห้องโล่งสี่เหลี่ยมบ่มีโทรทัศน์ตู้เย็นบ่มีข้าวของหยังเลยเป็นห้องที่ว่างเปล่า
อืม
เป็นห้องที่ว่างเปล่าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไร
ครับ
ค่ะเป็นห้องที่ว่างเปล่าบ่มีหยังเลยเป็นห้องสี่เหลี่ยมซื่อๆโล่งๆเนาะ ค่ะคำแก้วก็เลยว่าอ่ะแล้วข้าวของเราหายไปไหนทำไม อะไรอะทำไมเรามาที่นี่อีกแล้วเราไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วเนาะในความฝันเนาะบัดนี้ก็แค่นี้ค่ะก็รู้สึกโตตื่น
อืม
ค่ะ ค่ะ
<coughs> เลขมันสิมาตัวเก่าอีกบ่
ค่ะเลขอาจจะมาตัวเก่าเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเก่าตัวใด
ครับ
ตัวเก่าปีที่ผ่านมาหรือตัวเก่างวดที่ผ่านมาก็บ่แน่เนาะหรือตัวเก่างวดก่อนๆก็บ่รู้
ครับ
แต่ว่าฝันว่าได้ไปบ้านเก่าอีกแล้ว
ครับ แต่ถ้าฝันอย่างนี้เนาะ ถ้าเราตีความฝันเนาะเราก็ต้องยึดเอาเลขห้องที่เราไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะเลขห้องเลขบ้านเลขที่ก็รอบก่อนที่คำแก้วฝันว่าได้ไปบ้านนั้นเนาะ
ครับ
เลขบ้านเลขที่มัน824 เลขมันออก82 ค่ะงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะบ้านเลขที่ก็824
ครับ ใช่ ครับ
ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเนาะอาจจะมา82 84หรือ24ก็ได้เนาะ
ครับ
สำหรับห้องเก่า บัดนี้คำแก้วก็ไปเปิดตำราก็คือว่าฝันว่าปั่นจักรยาน ฝันว่าปั่นจักรยานเนาะ
ครับ
ในทำนายฝันเขาบอกว่าก็เป็นฝันดีอยู่ค่ะฝันว่าไปจักรยานขึ้นภูขึ้นเนินเนาะเขาบอกว่าตีเลข378
378
ค่ะตีเลข378ฝันว่าปั่นจักรยานเนาะแต่ถ้าคำแก้วตีก็ตีเหมือนกันค่ะก็คือปั่นก็8จักรยานก็7 7887อยู่แล้วแต่มันออกไปแล้วเมื่องวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ก็บ่แน่เนาะค่ะแต่ตำราเขาตีให้378
378
ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปตัดเลนเนาะ
ว่าเมื่อกี้ออก478
ค่ะ 478ค่ะอันนี้ฝันว่าปั่นจักรยานตำราเขาเขียนให้เลยว่า378ก็ตัดเล่นเป็น37
ครับ อืม
78หรือว่า38ก็ได้เนาะค่ะก็ ตัดเล่นไปเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คำเกี่ยวจะตีเนาะก็คือว่าฝันเห็นห้องสี่เหลี่ยมโล่งไม่มีอะไร ก็สิเป็น40เท่านั้นตัวเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่า ของหายเกลี้ยงเลยค่ะเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ว่างเปล่าโล่งเนาะ
ใช่ ครับ
ก็ถ้าตีก็คำแก้วก็ตีเป็น40เท่านั้นแหละค่ะ
อืม40อีกตัวหนึ่ง
ค่ะอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือตัวที่คำแก้ว
ตีขึ้นมา
ตี กันไว้
ค่ะกันไว้แต่เลขห้องนี่824เลขฝันตามตำราว่าปั่นจักรยานนี่คือ
378
378แล้วก็เลขที่ตีว่าไปเจอห้องโล่งๆว่างเปล่าก็
40
40ค่ะก็ประมาณนี้เนาะถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักเนาะ
อืมครับครับ แต่เวลา คำแก้วฝันเนาะ ฝันเห็นสถานที่ตรงเนี้ยทีไรเนี่ยเลข
เลขมันจะออก
ออกบ้านเลขที่ตลอดเลย
ค่ะมันจะออกตลอดสังเกตดูหลายเที่ยหลายเที่ยเกี่ยวฝันเห็นห้องนี้แล้วเลขออกเนาะ
ครับ ครับ ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะครั้งที่ออก82นะครับท่านผู้ชม
ครั้งก่อนนู้นก็เคยออก42หรืออะไรเนาะตอนนู้นเนาะ
ใช่ ครับ
24น่าจะเป็น42ค่ะรอบก่อนนู้นที่เคยฝัน
ใช่
นานแล้วค่ะน่าจะเป็นปีแล้วค่ะเลขออก42
ครับ
ค่ะจำได้เลย แต่รอบนี้มาฝันอีกแล้ว
อืม
จะเป็น82 24หรือ84ก็บ่แน่เนาะค่ะ
แต่ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละ
ค่ะแต่คำแก้วก็เห็นหลายท่านที่ฝันตัวเลขประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ24ก็ไปตรงกับเลขหลายจุดเนาะ เลข ของ คุณตาเตียงที่ฝันว่าบั้งไฟแตกเป็นเลขเนาะ
ครับ
แล้วก็เลขปฏิทินจีนก็24อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ความฝันอีกหลายท่านอยู่ค่ะค่ะก็พิจารณาดูเนาะ
ครับ
82ก็มีหลายท่านที่ฝันเห็น82เนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางคำแก้วก็มาพูดให้ฟังเผื่อว่าเลขมันจะออกเนาะค่ะอีกหลายวันอยู่ค่ะกว่าเลขจะออกก็ท่านผู้ชมเองก็มีเวลาฝันอีกหลายมือเนาะมีเวลาหาเลขที่ชอบอีกหลายวันเนาะ
ครับ
ค่ะคำแก้วก็ ไม่แน่ค่ะก่อนเลขออกก็อาจจะฝันอีกเนาะค่ะอันนี้เป็นความฝันแรกความฝันจะว่าต่องวดก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่ามันกลางงวดแล้วเนาะ
ครับก็
ค่ะแต่ว่าก็เพิ่งฝัน
เพิ่ง มาฝัน
ค่ะก็คือว่าโดยส่วนตัวนี่ก็ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะหลานบ่สำบายก็บ่ค่อยได้นอนเนาะเบิ่งหลานวันนี้พ่อหลานอยากจะหายแน่คำแก้วก็ป่วยกินยาก็บ่ค่อยฝันหยังเนาะค่ะก็เลย เพิ่งฝันนี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะฝากไว้เนาะ
ส่วนผมก็ยังไม่ฝัน
เขยอีสานใต้ก็ยังบ่ฝันหยังเนาะค่ะค่ะ
ครับ ถ้าฝันก็อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังดู
ค่ะ เขยอีสานใต้นี่ไปเลาะเบิดมือเบิดเว้นค่ะตากฝนแน่หยังแน่เพราะว่าไปหาฝันเนาะ
ครับ
ลางเที่ยไปหาคุณยายคุณลุงคุณป้าเขาก็บ่ทันฝันก็ไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ลางเที่ยไป40-50กิโลเนาะ
ครับ
ค่ะไปกลับเป็น100โล ไปแล้วคุณย่าคุณยายก็บ่ฝันก็กลับมาซื่อๆเนาะ
ครับ
วันนี้ก็มาเมื่อยเมื่อยก็หลับดีก็บ่ฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งค่ะว่าหาว่าฝันเนาะสินำเสนอให้อีกแต่ก็อย่าลืมคนฝันแม่นท่านอื่นในช่องเนาะเขาก็ฝันแม่นอยู่เหมือนกันก็ติดตามเนาะชอบความฝันของ ท่านไหนก็ นำไปเสี่ยงโชคได้เนาะการเสี่ยงโชคมันก็อยู่ที่ดวงด้วยค่ะถ้าเราจับถูกก็ถูกถ้าเราจับไม่ถูกก็ พลาดเนาะค่ะก็ ต้องใช้วิจารณญาณในการ เสี่ยงโชคการนำไปซื้อเนาะค่ะสำหรับตัวคำแก้วเองก็เลขฝันก็ซื้อแน่นอนค่ะซื้อเก็บไว้เนาะเพราะว่าตัวเองฝันเองเผื่อว่ามันจะออกเหมือนงวดที่ผ่านมาคำแก้วก็ได้กินจากเลข91อยู่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนถูกหวยรวยเงินในงวด16กันยายนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ